เด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช พระบรมนาถบพิตร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระบรมราชานุญาตจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระบุรยกษัตริย์แห่งสยาม ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยจนถึงกรุงรัตนโกสินทร์ และพระราชทานนามว่าอุทยานราชภัฏ อุทยานที่สร้างขึ้นด้วยความจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์ครับ พระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ จากซ้ายไปขวาครับองค์ที่หนึ่ง พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงสร้างชาติสร้างเมืองเรืองราม สร้างอักษรปรากฏดูงดงาม เพื่อเขตขามตัทธาสาธุการ ทรงยืนถือพระแสงของนางที่บดล้มลงแผ่นดินหมายความว่า พระองค์ได้ผ่านการรบมาอย่างโชคโชน แต่ตอนนี้ยังปกครองแผ่นดินอย่างพ่อปกครองลูก พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ผู้องอาจเกรียงไกรเกินไขขาม กอบกู้ชาติขับเป็นไทยในกฎกาม สร้างตำนานยุทธหัตถีศรีชาติไทย ทรงยืนถือพระแสงโทและสะพายพระแสงดาบเป็นชุดนักรบหมายความว่า พระองค์ทรงพร้อมจากรบตลอดเวลา สมเด็จพระนารายณ์มหาราชทรงสร้างชาติตามแนวทางอย่างยิ่งใหญ่ เปิดการทูตการค้าพาก้าวไกลสร้างหลักชัยเปิดบ้านสานสัมพันธ์ ทรงยืนในชุดฉลามเต็มยศและสวมมหาพิชัยมงกุฎ เนื่องจากช่วงนั้นอยุธยามีการติดต่อชาติตะวันตก พระองค์จะต้องแสดงเห็นถึงความยิ่งใหญ่ของพระมหากษัตริย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกอบกู้ชาติสร้างพาราประชาสรรค์สถาปนากรุงธนบุรีศรีประจันเป็นขอบคันเมืองหลวงปวงประชา ทรงยืนถือพระแสงดาบอยู่ในชุดนักรบด้วยสายพระเนตรดุดันหมายความว่า พระองค์ทรงกำถึงหลักมาอย่างต่อเนื่อง พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เก่งองอาจเจ้าทหารผู้ชาญกล้า สร้างกรุงเทพยิ่งใหญ่ในภาราจิตสถาบุรุษาชลธรรม ทรงยืนถือพระแสงขันยศรีในฝักหมายความว่าพระองค์ทรงเป็นเสาหลักแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงรู้ทั่วเป็นปราชญ์ฉลาดล้ำ ดาราศาสตร์รู้แจ้งแสดงนำธนาคารไทยทักประจักษ์จริง พระหัตถ์ขวาสุดก้อนสดุดาพระหัตถ์ซ้ายถือพระแสงดาบหักนารายณ์หมายความว่า พระองค์เป็นพระปรีชาสามารถในด้านวิทยาศาสตร์และดาราศาสตร์อย่างแท้จริง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือสมเด็จพระปิยมหาราช ทรงเลิกท่าสร้างสุขคืนทุกสิ่ง สร้างประเทศด้วยเขตขามตามอ้างอิงมิเคยทิ้งทวยราชชนชาติไทย ทรงยืนในชุดฉลามวงแบบฝรั่งพระหัตถ์ซ้ายจักรบีแสดงถึงความมั่นคงของประเทศนะครับ และพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้ง7องค์นะครับ สร้างด้วยจากเนื้อโลหะสำริดนอก มีความสูงเมื่อรวมฐาน 13.9 เมตร มีความใหญ่ 7.9 เท่าขององค์จริง และแต่ละพงนะครับ หนัก 22,000 ตันครับ และเขาด้านหลังของพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ ชื่อว่าเขาใหญ่ครับ ซึ่งมีความสูงจากน้ำทะเลนะครับ อย่างน่าอัศจรรย์ครับ 313 เมตร เมื่อ 3 นะครับ บวก 1 บวก 3 นะครับ เท่ากับ 7 เทียบเท่ากับพระบุริยกษัตริย์ทั้ง 7 องค์ครับ พื้นที่ของอุทยานราชภัฏนะครับ มีทั้งหมด 354 ไร่นะครับ เป็นพื้นที่ของกองทัพบกครับ เขาด้านซ้ายมือนะครับที่มีธงมีวัดนะครับ ชื่อว่าวัดเขาสนามชัยครับ และเขาอีกลูกหนึ่งนะครับ คือเขาตะเกียบครับ
ตะเกียบอ๋อ ตะเกียบมีลิง
มีคนช้าหนึ่งนาย และต้นไม้ซ้ายขวานะครับ ชื่อว่าต้นตาลฟ้านะครับ ต้นตาลฟ้าเป็นป่าประดับนะครับ มีผลมีลูกนะครับ ไม่สามารถทานได้นะครับ เป็นหนึ่งสัญลักษณ์ของอุทยานราชภัฏนะครับ จะอยู่บริเวณด้านหน้าทางเข้านะครับ ที่เป็นพุ่มๆสีทองๆนะครับคล้ายรูปพนมมือนะครับ เรียกว่าผาพุ่มเพชรครับ เราสร้างด้วยเหล็กทั้งหมด7เหลี่ยม7ด้าน7เส้นนะครับ รวมทั้งหมด77เส้น หมายถึงความรักความสามัคคีความจงรักภักดีของคนไทย ต่อพระบรมราชานุสาวรีย์ทั้ง7องค์ครับ ทั้ง77จังหวัดครับ
กินไม่ได้ลูกอ่ะ
โรงงานข้างเคียงนะครับ จะเป็นโรงเรียนในสิบทหารบกครับ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกท่านนะครับและทางอุทยานราชภัฏดงพุบรรยายผิดพลาดประการใด ขอโทษและขออภัยด้วยครับขอ